โครงการสวนเกษตรครูน้อย มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ ต้นแบบครูสร้างสรรค์ปัญญา คุณค่าของแผ่นดิน จะทำให้นักศึกษาได้เรียนรู้และมุ่งสู่การพัฒนาแบบครูน้อย ห้า จี ครูน้อย ห้า จี จะมีอะไรกันบ้าง เดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะ G ที่หนึ่ง Green Farm เป็นพื้นที่ที่ให้นักศึกษาได้เรียนรู้และผลิตผลผลิตต่างๆ โดยพื้นที่แห่งนี้ตั้งอยู่ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ศูนย์แม่ริม ซึ่งนักศึกษาจะได้เรียนรู้ในการทำเกษตรอินทรีย์ ไม่ว่าจะเป็นการปลูกข้าว ปลูกผัก เช่น พริก กระเพรา กะหล่ำ มะเขือ การเพาะเห็ด และการเลี้ยงไก่ไข่อารมณ์ดีค่ะ Green ที่สาม Green Producer ผู้ผลิตของเราจะเป็นใครไปไม่ได้นอกจากครูน้อยของเรานั่นเองค่ะ ซึ่งครูน้อยของเราก็จะได้เรียนรู้ในเรื่องต่างๆ จากคณะเทคโนโลยีและการเกษตรของมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ของเรา ไม่ว่าจะเป็นการเรียนรู้ในเรื่องของการส่งออกผลผลิตที่นักศึกษาได้เพาะปลูกไปสู่ยังท้องตลาด และการนำผลผลิตของนักศึกษาไปแปรรูป เพื่อเป็นผลผลิตของครูน้อย ผลผลิตของเราจะมีอะไรกันบ้าง เดี๋ยวเราไปดูใน G ที่สามกันเลยค่ะ G ที่สาม Green Product โดยนักศึกษาจะได้จัดทำผลิตภัณฑ์ ไม่ว่าจะเป็นการทำปิ่นโตครูน้อย การทำวัฟเฟิลฮ่องกงและไอศครีม ข้าวพองอบธัญพืช เค้กกล้วยหอม การทำข้าวกล่อง ขนมปังกรอบหนึบ สเปรย์แอลกอฮอล์ พิมเสนน้ำ น้ำมันไพล และยังมีผลิตภัณฑ์ต่างๆ อีกมากมายเลยค่ะ Green ที่สี่ Green Market การนำผลิตภัณฑ์หรือผลผลิตลงสู่ท้องตลาด โดยมีวิธีการต่างๆ มากมาย ไม่ว่าจะเป็นการจัดตั้งบูธขายผัก หรือการจัดทำบูธต่างๆ ตามกิจกรรมที่มหาวิทยาลัยได้จัดตั้งขึ้น เช่น งานพระราชปริญญาบัตร งานสถาปนาราชภัฏ โดยนักศึกษาจะเรียนรู้และนำผลผลิตไปจำหน่ายด้วยตนเอง พร้อมทั้งยังได้กำไรจากการจำหน่ายของต่างๆ เพื่อเป็นทุนการศึกษาต่อให้กับตนเองค่ะ Green ที่ห้า คือ Green Consumer จากการจัดจำหน่ายผู้บริโภคของเราส่วนใหญ่จะเป็นบุคลากรในมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ค่ะ และยังมีบุคคลภายนอกที่เข้ามาร่วมกันอุดหนุนให้กับผลผลิตและผลิตภัณฑ์ของครูน้อยของเราอีกด้วยค่ะ ตอนนี้ครูน้อย ห้า จี ก็พร้อมที่จะไปเป็นครูที่ดีมีทักษะการเรียนรู้ในรูปแบบ ห้า แอล เอส Learning Space พื้นที่แห่งการเรียนรู้ที่มุ่งสู่ Learning Skill ที่สร้างทักษะการเรียนรู้ให้กับตนเอง พร้อมกับการมี Learning Style จากการลงมือปฏิบัติด้วยตนเอง และพร้อมที่จะ Learning Share เพื่อแลกเปลี่ยนการเรียนรู้สู่ผู้อื่น และ Learning Shine โดยการนำการเรียนรู้ทั้งหมดไปต่อยอดในวิชาชีพครูในอนาคต ครูที่ดีคือครูที่คอยเพาะเมล็ดพันธุ์ให้เติบโต ครูน้อยของเราก็เช่นกันค่ะ ตอนนี้ครูน้อยของเรากำลังจะเป็นผู้เพาะเมล็ดพันธุ์จากการเรียนรู้ผ่านโครงการสวนเกษตรครูน้อย และเชื่อว่าครูน้อยของเราจะสามารถเพาะเมล็ดพันธุ์ให้เติบโต และมีคุณภาพที่ดีให้กับแผ่นดินของเราค่ะ